สวัสดีค่ะ สิพาสมุน พานางแหลมมาเก็บอันนี้ โอ้ มาเก็บยอดอันมะระขี้นก เอาไปกินกับป่นปลาทูก่อน นี่ ยอดงามๆ มันนะ งามคักงามแน่ ฝนตกมา มันออกยอด นี่ โอ้ย เขียวอุ้มทุ่ม ยอดงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดึงเอาใบแก่ใบหยังมานำ นี่ เห็นงามมาเก็บเอา เห็นบ่ เต็ม เก็บอันนี้ มะระขี้นกอะนะ เก็บเอาไปกินกับน้ำพริกนะพี่ดำ ยอดอ่อนๆ งามๆ มาถ่ายคลิปให้หน่อยเร็ว จะเก็บ
ไหน
นี่
เอาไปจิ้มน้ำพริกเหรอ
เพราะมันระบายดีนะ มันเป็นยาระบายนะพี่ดำ นี่ จะมาแล้วพี่ดำ ไม่ใช่มันจะมาแล้วเหรอนี่
มาแล้ว ป้า
จะทันไหมนะพี่ดำ
ป้ามา ไว
โอ้ย เซ็งขนาดเลย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนไล่ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตก ฝนตก เห็นบ่ น้ำบ่แบะ บ่แบะ <laughs> เมีย โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย อุ้ย แล่นหนีฝนก่อน ฝนไล่ดาก โอ้ย เก็บบ่ได้หลายซ้ำ ตาย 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 ได้นิดเดียว นี่ โอ้ โหดโพด โอ้ย กำลังสิเก็บ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก